เฮ้ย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  พวกแกสองคนเป็นใครเนี่ยที่นี่มันคลังสินค้าห้ามคนนอกเข้าออก พวกแกสองคนออกไปเลยนะ
นี่ นี่คุณ จะพูดจาอะไรหัดเกรงใจกันหน่อยนะคะ คนนี้คือคุณตาลผู้จัดการใหญ่ของที่นี่
ใครอ่ะฉันไม่รู้จักเลย
คุณตาลเขาคือผู้จัดการใหญ่ของบริษัทนี้
ผู้จัดการเหรอ นี่ น้าของฉันเขาเป็นผู้จัดการที่นี่ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าแกกับน้าของฉันใครมันจะใหญ่กว่ากัน
น้าเขาเป็นใคร
ผู้จัดการเชิญค่ะ
เดือนที่แล้วลูกค้าสั่งของห้าสิบลัง แต่ทำไมลูกค้าถึงได้แค่ห้าลัง
เป็นไปไม่ได้
คุณก็ดูนี่สิ รายการสินค้าเขียนไว้ชัดเจนว่าลูกค้าสั่งสินค้าห้าสิบลัง
ก็ คนมาทำงานหนักนี่หว่ามันก็ต้องมีเบอร์กันบ้าง ก็แค่ ส่งของให้ลูกค้าใหม่ก็จบแล้วป่ะโอ้
ให้เขาไปที่ฝ่ายบุคคล แล้วก็เขียนใบลาออกซะ
ค่ะ
แกจะไล่ฉันออกเหรอ นี่ น้าของฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ แกคิดว่าแกเป็นใครถึงจะมาไล่ฉันออกเนี่ย
คนทำผิดก็ต้องได้รับโทษ ไม่ให้แกชดใช้ค่าเสียหายมันก็ดีแค่ไหนหรอ
เน่ พวกแกคิดว่าตัวเองเป็นใคร คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของบริษัทเหรอ <laughs> นี่ พวกแก จำคำฉันไว้เลยนะ ต่อให้พวกแกพูดอะไรออกไป มันก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะจ๊ะ <laughs> โอ๊ย ฮัลโหลค่ะพี่พาเมล่าคือตอนนี้อะค่ะมีใครก็ไม่รู้มาแกล้งหนูที่คลังอะ
ตอนนี้แกอยู่คลังสินค้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่พาเมล่ารีบมาจัดการพวกมันให้หนูเลยนะคะ
โอเค เดี๋ยวฉันไปหา
รีบมาเลยนะคะ เฮ้ยเดี๋ยว แกจะรีบไปไหน กลัวเหรอ อุ้ย นี่ พวกแก จำคำฉันไว้เลยนะ น้าของฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ ส่วนพี่สาวของฉันเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลที่นี่ แกคิดจะเล่นกับฉัน คิดผิดละจ้ะ เฮ้ยเดี๋ยวพวกแกก็รอเจอพี่สาวฉันที่นี่ได้เลยนะจ๊ะ
ได้ ผมจะรอ
ไหนเอ๊ะ ใครหน้าไหนกล้ามารังแกน้องสาวสุดที่รักของพี่จ๊ะ
ก็สองคนนี้ไงล่ะคะพี่พาเมล่า เป็นใครก็ไม่รู้หน้าตาก็ไม่เคยเห็นโอ้นี่มันยังบอกนะคะว่ามันเป็นผู้จัดการของที่นี่ค่ะ
นี่ ไอเด็กน้อย ฟันแท้เนี่ยขึ้นครบทุกซี่หรือยังฮะ ถึงกล้ามาบอกว่าเป็นผู้จัดการที่เนี่ย ตลกสิ้นดีเนาะ
คนนี้แหละค่ะ คุณตาลผู้จัดการใหญ่ของบริษัทนี้
นี่ ถ้าไอเนี่ยเป็นผู้จัดการที่นี่นะ ฉันอะก็คงเป็นประธานบริษัทที่นี่แล้วแหละ ออกไปได้ละ บอกให้ออกไปไง
นี่คุณ
อุ๊ยคุณพี่ค่ะแถมมันยังบอกอีกนะคะว่ามันจะไล่หนูอ่ะ
นี่ กล้าดียังไง จะมาไล่น้องสาวสุดที่รักของฉันออก แกรู้ไว้ด้วยนะ ที่เนี่ย บริษัทนี้ คำสั่งของฉันใหญ่ที่สุด
ใหญ่สุดงั้นเหรอ รองผู้จัดการที่นี่ ชื่อสุภาพรไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมคำสั่งใหญ่สุดเนี่ย ถึงเป็นเขาล่ะ
ก็คุณเชอเป็นน้าของฉัน ส่วนบริษัทที่เนี่ยก็เป็นของครอบครัวฉัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันสั่งอะไรทุกคนก็ต้องทำตาม ฉันสั่งให้ไปทางซ้าย ทุกคนก็ต้องไปซ้าย ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งฉัน ไปทางขวานะจ๊ะ
บริษัทของครอบครัวคุณงั้นเหรอ
ใช่ เราจะสบายเหรอจ๊ะอืม ไปรปภรปภ มาที่นี่หน่อยรปภ
ครับ
เอาสองคนเนี้ยออกไป
ได้ครับ เชิญคุณสองคนออกไปด้วยครับ ไม่ต้อง ผมไปเองได้ ไป คุณออน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้ามาใหม่
ได้ค่ะบอส
สวัสดีครับคุณเชอร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเข้าไปที่บริษัทของคุณนะครับ อย่าลืมมาต้อนรับผมด้วยล่ะ ป่าคุณอ่อนกลับกันเถอะ
นาเชอร์คะ ซี อี โอ ที่จะมาดูงานที่บริษัทเราเมื่อไหร่เขาจะมาสักทีคะ
อีกสักครู่ก็น่าจะมาถึงแล้วแหละ เน่ถ้าเขามาถึงทุกคนจะต้องระวังเรื่องกิริยามารยาทด้วยนะ และที่สำคัญถ้าเขามาถึงทุกคนจะต้องปรบมือต้อนรับเขาด้วย
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะผู้จัดการใหญ่ เชิญนั่งก่อนนะคะ งั้นฉันขออนุญาตแนะนำสองคนนี้ให้คุณรู้จักนะคะ
ไม่ต้องหรอกครับ เพราะว่าผมเนี่ย รู้จักกับสองคนนี้แล้ว
อ๋อ เอ่อคุณตาลคะ นี่คือเอกสารสรุปยอดขายทั้งหมดของบริษัทเราค่ะ
ทำไมเดือนที่แล้ว โรงงานของเราเนี่ยส่งของผิดตั้งสามรอบ ลูกค้าคอมเพลนมาที่ผม คุณปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง คุณลองตอบผมมาสิ
เออ เออ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ นี่ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ทำไมไม่มีใครบอกฉัน
เมื่อวานคุณตาลเข้ามาที่โรงงานค่ะ แล้วก็โดนสองคนนี้ไล่ออกมาค่ะ
นี่พวกแกสองคนกล้าไล่คุณตาลเลยเหรอ พวกแกสองคนรู้ไหมว่าคุณตาลเขาเป็นใคร
อืม เออคุณตาลคะคือ ดิฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่เมื่อวานดิฉันทำกิริยาไม่ดีใส่คุณตาลนะคะคือว่า คือ ดิฉันไม่ทราบจริงๆค่ะว่าคุณตาลเป็นผู้จัดการใหญ่ของบริษัทนี้
ถึงว่าล่ะ ทำไมยอดขายบริษัทไม่เพิ่มขึ้นสักที มีแต่ลดลงเรื่อยๆเพราะมีพวกคุณสองคนนี่เอง ผมขอไล่พวกคุณสองคนออกเดี๋ยวนี้ ส่วนคุณ คุณเชอร์ คุณดูแลบริษัทยังไง ทำไมถึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ผมขอออกคำสั่ง ให้ลดตำแหน่งของคุณลง
เออ คุณตาลคะคือ ที่ผ่านมาน้าเชอเขาตั้งใจทำงานแล้วก็ซื่อสัตย์มาโดยตลอดเลยนะคะ
แล้วไง ตอนนี้คุณรู้หรือยัง ว่าคำสั่งที่ใหญ่ที่สุด มันเป็นของใคร แล้วใคร ต้องทำตาม
เป็นไงล่ะเดือดร้อนกันหมด